ครับวันนี้ก็ สิบสาม สิงหา นะครับ มาบ้านก็ตอนเช้าก็ปกติ เข้าสวนลงสวนดูนกดูนี่กินกาแฟเสร็จก็เดินไปเดินมา ก็พอดีก็ เพื่อนบ้าน นะครับ ชาวบ้านที่ออกทะเลหา หลังจากมีเหตุการณ์เปิดอ่าวบ้านดอน อ่าวท่าทองกาญจนดิษฐ์ ชาวบ้านก็ลงหาหอยหาปู ก็ได้กิน นะครับเอามาขายถึงบ้านเลย กิโลละยี่สิบบาทตอนนี้ สมัยก่อนไม่มีทางได้กิน นี่ยี่สิบนี่ยี่สิบไม่มีทางได้กิน พอมันสลายอิทธิพลในทางทะเลชายฝั่งเนี่ยมันก็จบแล้วชาวบ้านก็หาขายเอามาขายถึงบ้านไม่ต้อง ไปซื้อโอ้โหเล่นของแพง แล้วก็ให้ลูกอบกินอีกตามสูตร ตามสูตรของทะเลสด นะครับอันนี้ก็สด มะม่วงกุ้ง โอ้ยำ ฝนฝนอย่างนี้สะใจ อันนี้น้ำจิ้มสองแบบ ทั้งหอยขาวและหอยแมงภู่ โอ้โหวันนี้น่าจะ happy อีกแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้ก็ล้างคอสุดท้ายเดี๋ยวตามด้วยกาแฟหนึ่งแก้ว วันนี้ก็ฝนตกช่วงบ่ายนี่ฝนลงจะจะจะนั่งเดี๋ยวนั่งกินเสร็จก็นั่งดูแบบนี้ก็มีความสุข ตามปกตินะครับ ก็ให้ทุกคนพวกเราในรุ่นกินได้กิน ของใกล้ตัวเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆดูกล้ามผมนี่โอ้กล้ามไม่ใช่กล้าม เดี๋ยวขอดูหอยหน่อย ว้ายา ไม่ไหว เอออย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยอันนี้อ่อน อันนี้ก็ยัง ยังใช้ได้อยู่ อ๋อเฮ้ยสวยหยิบแต่เปลือกโอเคเปลือกก็ต้องกินเปลือก หอยต้องกินทั้งเปลือก จบ